ก้มหัวให้ใครนักการเมือง นักการเมืองโต อ๋อ ข้าราชการที่ดีจะไม่ก้มหัวนักการเมืองจะโตยาก ที่โตก็ใช้การเมืองปูทางก็จริงครับก็จริงอันนี้ผมยืนยัน ผมไม่ปฏิเสธเลยนะอีข้าราชการที่มันเป็นขี้ข้านักการเมืองอ่ะ มันโตเร็ว แต่อีพวกเนี้ย ถ้ามันโตเร็วแล้วมันไม่สามารถจะประคองตัวมันได้โตเร็วก็ตายเร็วเหมือนกันนะครับถ้าจะเอาจริงๆอ่ะมันต้องดูอย่าง ข้าราชการที่แบบ ระดับปลัดใครมาพรรคไหนมากูก็อยู่ได้พรรคไหนมากูก็อยู่ได้อันนี้ก็ต้องชมมันนะครับนะต้องชมมันคือชมมันที่มันกระร่อนแล้วมันอยู่ได้เพราะปกติเวลานักการเมืองมันมาเนี่ยมันมักจะเปลี่ยนคนที่ไม่สามารถจะสนองความต้องการสนองตัณหาสนองความต้องการสนองอารมณ์มันได้งั้นถ้าอีนักการเมืองคนไหนเป็นระดับปลัด แล้วมึงสามารถจะแบบพรรค วัวมากูก็อยู่ได้พรรคควายมากูก็อยู่ได้พรรคเหี้ยมาก็อยู่ได้พรรคตะกรวดมากูก็อยู่ได้แสดงว่าอีปลัดคนนั้นเนี่ย เลวได้ใจ เลวได้ใจ นะครับเลวชนิดที่ว่าพรรคการเมืองจะพรรคไหนมาเนี่ยมึงก็อยู่ได้ ขอโทษเพราะพรรคการเมืองไทยอ่ะนโยบายมันไม่เหมือนกันหรอกแล้วก็ที่สำคัญคือพรรคการเมืองเวลามันมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ต้องการล้วงลูกข้างในให้หมดเพราะมันไม่ต้องการให้มีไส้ศึกอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นถ้าปลัดคนไหนอยู่ได้ตลอดยั้งยืนยงชั่วฟ้าดินสลายไม่ว่าจะนักการเมืองคนไหนเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปขอโทษนะถ้าเป็นนักการเมืองดีๆอันนี้คือจบแต่ผมถามว่านักการเมืองดีๆกี่คนที่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ก็ไม่อยากบอกว่าใครเลวใครร้ายก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับทีนี้ สิ่งหนึ่งอุ๊ยเดี๋ยวนะ มีข่าวนี้ขอพูดนิดนึงในฐานะคนสนใจหมา นะครับข่าวบอกว่าอะไรวะ เขตโรคระบาด1เดือนพิษสุนัขบ้าแพร่หนัก ห้ามขนย้ายหมาแมว เขาบอกงี้นะฮะบางพลีสมุทรปราการ <coughs> โดยเฉพาะที่ตำบลบางปลาบางพลีนะฮะตำบลบางปลาอำเภอบางพลี บางเสาธงตำบลบางเพลียงแล้วก็อำเภอบางบ่อสมุทรปราการเนี่ยเขาบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมี โรคพิษสุนัขบ้าแพร่กระจายอย่างหนัก ห้ามเคลื่อนย้ายหมาแมวนะครับ อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับอยู่ในเขตสมุทรปราการแต่ไม่ได้ทั้งจังหวัดนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บางพลีบางเสาธง นะครับบางบ่อนะครับ มีปัญหานี้ จนสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบางพลีออกมาประกาศเรื่องเขตโรคระบาดชั่วคราว นะครับ สาเหตุเพราะอะไรวะ เขาก็ไม่ได้บอกนะครับก็บอกว่าโอเคในเขตไหนเขตไหนเนี่ยนะครับ รายละเอียดไปหาอ่านเองนะครับ แค่จะบอกว่ามันมีการประกาศ Rabies นะครับ Rabies ซึ่งเป็นโรคระบาดคือ พิษสุนัขบ้าเนี่ย แต่ไม่ได้บอกว่าสาเหตุอะไรยังไงก็แค่รู้ว่าเป็นเรื่องของ โรคหมาบ้าและอย่าลืมว่าโรคหมาบ้าเนี่ยไม่ใช่เกิดเฉพาะกับหมาเท่านั้นนะครับ แมวได้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้หมดนะครับ
แมวด้วย
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็อันเนี้ยคือปัญหาที่เราเคยบอกอะว่าคุณปล่อยให้มีสัตว์จรจัดเยอะ แล้วคุณไม่ทำหมัน แล้วมากกว่านั้นคือคุณไม่ฉีดยาพวก วัคซีนป้องกันโรคกลัวน้ำหรือโรคพิษสุนัขบ้าเวลาเกิดก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับผมนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับแต่ไม่ต้องไปฆ่าหมาจนหมดนะครับ แล้วก็ หมาบ้าเนี่ยพูดง่ายๆเวลาคุณโดนหมาที่เป็น มีเชื้อหมาบ้ากัด ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีน ให้ครบนะครับ ถ้าเป็นแล้วนะครับเป็นแล้วรักษาไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นโรคหมาบ้าเนี่ย คุณเอาไปรักษาก็ไม่ได้เพราะว่าพิษมัน หรือว่าเชื้อโรคมันอยู่ในตัวมันจนไม่สามารถคือมันเป็นไวรัสชนิดที่ยาฆ่าไวรัสตัวเนี้ยมัน ยังไม่มีผมใช้คำนี้แล้วกันงั้นใครก็ตามที่เป็นถูกหมาบ้ากัดนะครับแล้วคุณไม่ฉีดวัคซีนให้ครบกำหนดภายในเวลานะครับ เมื่อเป็นแล้วคุณรักษาไม่หายนะครับอันนี้ยืนยันนะครับ งั้นคนที่เล่นกับหมากับแมวเนี่ยก็ ถ้าจะเล่นเนี่ยคุณก็ควรจะ มั่นใจว่าหมาตัวนั้นเนี่ย ได้รับวัคซีนแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ดีๆเจอหมาไปไล่ตีมันนี่ก็ไม่ไหวนะครับโอเคไม่มีอะไรครับผมกระโดดมานอกเรื่องเล็กน้อยทีนี้จะชวนน้าคุย เรื่อง เดี๋ยวนะผมขอดูข่าวไทยอีกนิดนะครับว่าข่าวไทยยังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ไหม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะกวาดข่าวไทยออกมาก่อนนะครับถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่อง ต่างประเทศอ๋อมีคนถามผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ผมก็ไม่ได้